สวัสดีครับจ้ำม่ำพากินมาอีกแล้วครับ วันนี้มีผัดผักบุ้งครับมาดูการทำได้เลยครับ เราก็จะมีเครื่องปรุงครับมีกระเทียมกับพริกแดงครับ แล้วก็ผักบุ้งหั่นครึ่งท่อนแค่นั้นครับ แล้วก็มาแช่น้ำล้างน้ำจุดไฟครับ คั่วพริกครับคั่วพริกให้หอมครับแล้วเราจะคั่วพริกก่อนครับมันจะได้หอมกว่าที่ใส่พร้อมผักบุ้งเลยครับนี่ก็ใส่ผักบุ้งไปครับ จากนั้นก็คนๆครับ แล้วก็มาใส่น้ำมันหอยครับน้ำมันหอยคนๆแล้วก็ใส่รสดีครับ รสดีก็ผงชูรสหน่อยๆครับหน่อยเดียวนะครับ แล้วคนๆครับ คนแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยๆครับตัดหวาน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ คนคนคนแล้วเสร็จครับเป็นพิธีเตรียมกินได้ครับ รอติดตามครับ มากันครับ มากันครับผัดผักบุ้งไฟแดงครับ ฝีมือจ้ำม่ำพากินครับโอ้โห เยอะแน่ๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทาง YouTube Facebook และ TikTok แล้วก็ Instagram ครับมาครับคำแรกครับ บุ้งไฟแดงกินกับข้าวครับ มาครับคำใหญ่ๆโตเลยครับเนี่ย อืมอร่อยมากเลยครับ ครับ อืม เป็นยาวๆนะครับ ตัดแค่ครึ่งเดียวครับ อืม ยังไงก็อร่อยครับผักบุ้งผัดยังไงก็อร่อยครับ อร่อยเครื่องปรุงไม่ครบนะครับ อืมกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จ้ำม่ำพากินครับ นะครับ อืมบุ้งไฟแดงนานๆทีกินครับ อืมอร่อยไม่กี่คำเลยครับ มา มา หมกก็ให้ เส้นยาวหน่อยครับ เจอข้าวแล้วครับ นี่ครับ อืม คำใหญ่ๆนะครับเนี่ย มา ขออภัยครับถ้ากินเลอะเทอะ ไม่มีมารยาท วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามนะครับจ้ำม่ำพากินครับ สวัสดีครับ